สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณสูตรไม่เด่น110หน่วยบนหรือสูตร ไม่เด่น ใน3ตัวบนให้ชมกันนะครับ แต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ หากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทย956โชคดีครับต่อไปเรามาเริ่มคำนวณกันดูนะครับ สูตรไม่เด่นแต้มให้สูตรไม่เด่น110หน่วยบนนะครับ หมดที่แล้วเข้าอยู่นะครับ ผมคิดว่าแต่มันจะไม่หลุดจะหลุดสักสูตรใดสูตรหนึ่งคิดว่าจะหลุดนี้สูตรนี้จะหลุดเนาะเห็นได้ยังไม่หลุดเลยสักสูตรหนึ่งสูตรเอาสี่สูตรเนาะ ไม่มี9ไม่ติดไม่มี9 7 8นั่นเองในนี้นะ ไม่มี6 4 1 2ใน9 7 8นั่นเองนะครับหมายถึงไม่เด่นใน3ตำบลนั่นเอง ไม่เด่น110หน่วยบนนั่นเองนะครับเนาะยังไม่เคยหลุดเดินดีอยู่นะ สูตรนี้แม่สูตร เดินดียังไม่สะดุดสุดหน้ากระดาษแล้วแต่ว่าเอามาเขียนแค่นี้เนาะ นี้ได้8 2 5 9นะว่าทีละสูตร ถ้ามาชนกับเด่นก็ค่อยกันไว้ อันนี้ก็ สำหรับสูตรนี้คือ8 2 5 9ไม่เด่นใน3ตัวบนก็เขียนไว้อย่างนี้เนาะ ไม่น่ามาใน3ตัวบน8 2 5 9คือ คัดออกใน3ตัวบนนั่นเองนะครับเนาะ ที่เหลือจาก8 2 5 9ก็จะเป็น สูตรนี้เนาะ ถ้าสูตรเขาเดินต่อ ไม่หลุดอีกเนาะยังไม่เคยหลุดเลยตัวนี้ยังไม่เคยหลุดเนาะลองดู ก็จะเหลือ1 0 1 3 4 6 7นั่นเองนะครับเนาะ ถ้าสูตรไม่หลุดอีกก็สามารถจับชุด3ตัวบนได้ดังนี้นั่นเองครับ0 1 3 4 6 7ก็จับชุด2ตัวบนได้ดังนี้เหมือนกัน ถ้าสูตรไม่หลุดก็จะจับได้ทั้ง2แบบนั่นเองนะครับเนาะ ที่การจับ3ตัวบนก็จะเป็น ให้จับทีละคู่0 1นี่เนาะแล้วก็3 4 6 7มาต่อท้าย0 1 3 0 1 4 0 6 0 1 7 0 3 0 1 4 0 6 0 1 7แบบนี้นั่นเอง พอ0 1 7ก็เอาคู่0 3อย่างนี้เอา4 6 7มาต่อท้ายก็เป็น0 3 4 0 6 0 7ก็จะเป็น0 3 4 0 3 6 0 3 7นั่นเองนะครับวิธีการจับ3ตัวบนเนาะ แล้วก็0 4อย่างนี้ก็6 7มาต่อท้ายก็เป็น0 4 6 0 4 7 0 4 6 0 4 7แบบนี้นั่นเองนะครับเนาะ แล้วก็067นั่นเองนะครับนั่นเองตรงนี้ พอคู่01เสร็จก็เอา เลข0สุดแล้วก็เอา1คู่13อย่างเงี้ยเอา46มาต่อท้ายเนาะ134 136 137 134 136 137นั่นเองแล้วก็14ก็146 147 146 147วิธีการจับเนาะ แล้วก็167นั่นเอง167 167เสร็จก็เอาคู่34 346 347 346 347แบบนี้นั่นเองแล้วก็467 467นั่นเองนะครับเนาะแล้ว3ตัวบน ถ้าสูตรไม่หลุดใน3ตัวบนอย่างนี้เนาะ ไม่เด่น3ตัวบนนี่ไม่หลุดเนาะ3ตัวบนก็อยู่ในกลุ่มนี้นั่นเองยกเว้นเบิ้ลหามนะไม่ได้จับเบิ้ลหามถ้าเจอเบิ้ลหามมันก็จะมากถ้าจับเบิ้ลหามด้วยมันจะมากกว่านี้อีก2เท่าตัวนั่นเอง ก็จับเฉพาะไม่เบิ้ลหามเฉพาะ3ตัวบนนี่จับไม่เบิ้ลหามเนาะแต่ถ้า2ตัวจะจับเบิ้ลด้วย จับ2ตัวจับ2ตัวบนก็ได้ตามนี้เนาะ ที่การจับ2ตัวก็01 03 04 05 06 07อย่างนี้ไล่ไปจน ทีละตัวแล้วก็1ถึง7 1 3 1 4 1 6 1 7 3 4 3 6 3 7 4 6 4 7 6 7แล้วก็เบิ้ลตัวมันเอง ก็อยู่ในกลุ่มนี้ในวิธีการจับ2ตัวบนถ้าสูตรไม่หลุด3ตัวบนก็อยู่ในกลุ่มนี้2ตัวบนก็อยู่ในกลุ่มนี้นั่นเองนะครับเนาะ ถ้าไม่หลุดอีกนะครับตรงนี้ก็จะได้ก็จะแล้วก็ได้เนาะแต่ไม่ได้จับ3ตัวเนาะ ไม่แล้วก็ได้9 7จะได้7 8นั่นเองนะครับเนาะไม่เด่นธนบน6ผมตัด4ออกตัวนึงนึกว่าแต่4มันจะหลุดนั่นเอง จนเด่นเยอะนั่นเอง มันจะมา9 7 8นั่นเองมาใน3ตัวบนนั่นเองไม่ได้จับ3ตัวเนาะ จะมีจับเฉพาะ2ตัวนี่มา7 8นั่นเองครับตัวที่แล้วเข้าอยู่เนาะ นั่นเองงูนี่จับทั้ง3ตัวได้2ตัวด้วยนะถ้าไม่เบิ้ลหาม3ตัวก็อยู่ในกลุ่มนี้ด้วย2ตัวก็จะมีด้วยนั่นเองนะครับเนาะ แล้วที่การคัดเดี๋ยวผมจะคัด2ตัวก่อนแล้วมาคัด3ตัวให้ชมกันนะครับเนาะ คัด2ตัวด้วยสูตรกรรมการของเรา10หน่วยบน5สูตร1 2 3 4 5นี่พีที่1นะครับสูตรกรรมการของเรา เด่นสูตรสีชมพูเด่นรองสีเหลืองเด่นสูตรชน5สูตรสีชมพูเด่นรองสีเหลืองชน4ใน5สูตร นั่นเองนะครับเนาะเรามาจับในนี้เนาะ01ชนที่5สูตรสีชมพูนะครับ จับแบบง่ายๆเลย3สูตร03ชนที่5สูตรสีชมพูนะครับ จับง่ายๆเลยเนาะ04ชนที่4สูตร4ใน5สูตรสีเหลือง06ชนใน4ใน5สูตรสีเหลือง07ชนที่ 5สูตร สีชมพูนะครับ13ชนที่4สูตรสีเหลือง อย่างนี้นะเอาชนมันง่ายๆเลย14ไม่14ชนที่สีชมพูเนาะสีเหลืองนั่นเอง16ที่สีชมพูสี5สูตรสีชมพูนั่นเองนะครับ17ไม่มีชนนะครับ34ไม่มีชน36ชนที่ สีเหลืองนะครับเนาะ37ไม่มีชนนะครับ ไม่ชน4ใน5สูตรนั่นเอง46 46ก็ไม่ชน4ใน5สูตร47ไม่ชน4ใน5สูตร67ชนอยู่4สูตรนะครับ4ใน4สูตร นั่นเองเบิ้ลไม่มีชนเลยนะครับไม่มีสดมีแค่อย่างมากแค่3สูตร ไม่มี4ถึง5สูตรนั่นเอง ไม่ใช่เบิ้ลไม่ได้จับ เบิ้ลหามไม่ได้จับสำหรับ EP นี้เนาะ ที่จริงเบิ้ลมันจะมีเบิ้ลอยู่เนาะ มันมีเบิ้ล4ใน5สูตรไหมไม่มี4ถึง5สูตรเนาะ ศูนย์มี1 2 3 4ศูนย์มีเบิ้ลอยู่เนาะ เราลืมจับเบิ้ลด้วยเนาะ มันมีอยู่4สูตร1อ่ะ1 2 3 3มี1 4มี1 6มี1มี1 2 3 3มี1 2 3 4มี6มี1 2 3 7มี เบิ้ลมีอยู่4สูตรนี้มีอยู่0ตัวเดียวเนาะ1 2 3 4ลืมจับเบิ้ล มาหลายเพียงเดี๋ยว เบิ้ลไปด้วยเนาะ นี่คือ จับ2ตัวบนก็ได้ตามนี้นะครับเนาะ ถ้าไม่มีสูตรใดหลุดเนาะ ถ้าสูตรกรรมการเราไม่หลุดแล้วก็ สูตรนี้เราไม่หลุดด้วยก็อยู่ในกลุ่มสีชมพู ถ้ากรรมการหลุดสูตรใดสูตรหนึ่งแต่สูตรนี้เข้าก็อยู่ในกลุ่มสีเหลืองนะครับเนาะ นี่คือ เด่นรองสีเหลืองนะครับเนาะ นี่ ตัวเด่นสุดถ้าไม่มีสูตรใดหลุด ส่วนไม่เด่นนี้เข้าแล้วก็สูตรคัด เด่นนี้เข้าเนาะ5สูตรนี้เข้าก็จะอยู่ในกลุ่มสีชมพูนี่ คือเด่นสุดไม่มีสูตรใดหลุดในสำหรับ EP นี้นะไม่เกี่ยวกับ EP อื่นนั่นเอง ไม่มีสูตรใดหลุดสำหรับ EP นี้ อยู่ในกลุ่มสีชมพูนะครับ ถ้าสูตรเข้าแต่มีสูตรกรรมการหลุดสูตรใดสูตรหนึ่งก็จะอยู่ในกลุ่มสีเหลืองนั่นเองนะครับเนาะ ชอบแบบไหนก็เราเองตามใจชอบเลยนะครับอันนี้คือจับ2ตัวบนแล้วก็คัดเด่น ให้ชมกันแล้วก็ มาคัด3ตัวบนให้ชมกันด้วยเลยในคลิปนี้นะจับ3ตัวบนได้ด้วยนั่นเองนะครับจากสูตรไม่เด่น นั่นเอง ผมจะจับแต้ม รวม110หน่วย ก่อนอันดับแรกเลยนะครับเนาะใน EP ที่8นะแต้มรวม110หน่วย เห็นแต้มรวม103ตัวบนของเรา3 4 5 8 9 0 3ตัวบนบวกกันแล้วได้3 4 5 8 9 0เนาะ บวกไว้ก่อนเลยนะ3 4 5 8 9 0 4 3 4 5 8 9 0 5 3 4 5 8 9 0นี่ชน8 3 4 5 8 9 0ชน9 3 4 5 8 9 0ชน0เนาะ มันบวกกันได้10อันนี้3 4 5 8 9 0กันได้10 3 4 5 8 9 0ตัวนี้บวกกันได้13 3 4 5 8 9 0 8 3 4 5 8 9 0 0 3 4 5 8 9 0ตัวนี้ได้4นั่นเอง3 4 5 8 9 0 13 3 4 5 8 9 0 14 3 4 5 8 9 0ตัวนี้ก็ไม่ติดนั่นเองอันนี้ได้6นั่นเอง7นั่นเอง ที่ชนแต้ม110หน่วยบนนะจะเป็นที่ ในวงกลมไว้นั่นเองนะครับเนาะผมเอาแต้ม110หน่วยเป็นตัวยืนหลักแล้วก็ เอามาเทียบชน เด่น110 100หน่วยหรือ10หน่วย จากการวิเคราะห์แล้ว สามารถเทียบกับ3ตัวตรงได้แล้วก็ สลับหลักได้เหมือนกันนะ เทียบชนได้เหมือนกับตัวนี้นั่นเองนะครับเนาะแต่นี่มันเทียบชนรวม3ตัวบวกกัน แต่ตัวนี้บวกกัน2ใน3ตัวนั่นเองบวกกัน2ใน3ตัวเราจะได้ตามนี้นั่นเองนะครับเนาะ เรามาคัดทีละตัวเนาะ ว่า5 6 7 8 9ชนที่แต้มที่ชุดไหนบ้างเนาะ5 6 7 8 9เอาทีละชุดก็ได้นะ5 6 7 8 9นี่มีชน อันนี้มีชนที่5เนาะอันนี้ ชนที่5นะ1 บวก 4ได้5 5 6 7 8 9 1บวก 7ได้8นั่นเอง5 6 7 8 9นี่1บวก 1ได้5 5 6 7 8 9 3บวก 6ได้9 5 6 7 8 9 5 6 7 8 9 0บวก 0บวก 7ได้7นั่นเอง5 6 7 8 9 0บวกได้6นั่นเอง5 6 7 8 9 0บวก 7ได้7นั่นเองนะครับ5 6 7 8 9 3บวก 4ได้7 5 6 7 8 9มันก็ได้9มันก็ได้7นั่นเอง5 6 7 8 9มันก็ได้8 5 6 7 8 9 3 6ได้9 5 6 7 8 9 3บวก 4ได้7ชนทุกตัวเลยนะครับสำหรับนี้นะ ชนทุกตัวสำหรับสูตรแรกของเรา คู่110 100หน่วยและ10หน่วยคู่ใดคู่หนึ่ง ตัวนี้ชนทุก ชนแต้ม110หน่วยทุกตัวนั่นเองนะครับเนาะ แล้วก็อีกสูตรหนึ่ง0125ชน0125ชนคู่ไหนบ้างเนาะ0125ชน01ชนตรงนี้เนาะ 0บวก1ได้1ชนนี้ชน2ละ0บวก1ได้1ชน2ตัวละ0 1 2 5ตัวนี้ไม่มี0 1 2 5ไม่มีเลยมี3มี6มี9 0 1 2 5ตัวนี้มี0เนาะ3บวก7ได้0 4บวก6ได้0 0 1 2 5ตัวนี้มีชนเนาะ มี6มี7มี3 0 1 2 5 4 5มี5ได้เนาะ0 1 2 5 4 1บวก3ได้4ได้7ได้9 4 7 9ไม่ชนนะครับ0 1 2 5 7 8 3ไม่ชนนะครับ0 1 2 5จะนี่ชนที่0 4 6ได้0 0 1 2 5 3 6 7ได้0นั่นเองนะครับ0 1 2 5โอเค ตัวเด่นจะอยู่ให้อยู่ในกลุ่มสีชมพูนะครับเนาะเดี๋ยวลองสีเหลืองแล้วกัน ชน2จุด กับ1วงก็จะเป็น3สูตรเนาะแต้มทั้ง3สูตรก็จะเป็นตัวนี้นะ เป็นสูตรสีชมพูเลยนะครับเนาะ นี่ชนแต้ม110หน่วย นั่นเอง แล้วก็แต้มคู่110ร้อยหน่วย10หน่วย นี่จะเป็นเด่นสุดนะครับเนาะ เป็นแต้มทั้ง3สูตร ส่วนแต้มทั้ง3สูตรก็จะให้เป็นสีชมพูเลย1วงกับอีก2จุด1วงกับอีก2จุดนั่นเองนะครับเนาะ อันนี้แค่1วง1จุด1วง1จุด1วง1จุดนั่นเองนะครับเนาะ ส่วนไม่เด่นเด่น110หน่วยบนนะครับจะได้ตามนี้ถ้าไม่หลุดเนาะ1ไอ8ไม่เด่น110หน่วย8 2 5 9ที่เหลือก็เด่น110หน่วย0 1 3 4 6 7จาก3ตัวบนก็ได้ตามนี้นะครับเนาะ ชนเด่นไอชนแต้มด้วยได้ตามนี้แล้วก็2ตัวบนจาก2ตัวบนด้วยก็ได้ตามนี้ คัดเด่นด้วยสูตรกรรมการ ก็จะเด่นสุดสีชมพูในรองเสียงก็ตามนี้นะครับเนาะ EP นี้ก็เป็น EP ที่9แล้วนะครับ ใครไม่ทันคลิปไหนก็ให้กดชื่อช่องสูตรหวยไทย956นะครับ ถ้ากดเข้ามาวิดีโออีกหนึ่งครั้งก็จะเห็นคลิปทั้งหมดไม่ตกข่าวนะครับมีหลายสูตรให้เลือกใช้ชมกันนะครับ ชอบสูตรไหนก็เลือกใช้สูตรนั้นชอบชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้นได้ตามใจชอบเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอให้สมาชิกท่านผู้ชมทุกท่าน จงโชคดีครับ